EP 47 คุณกอบชัยกับบทบาท เลขาธิการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง หลังจากที่คุณวิชัยมอบหมายให้คุณกอบชัย ร่วมออกแบบโครงสร้างอาคาร และควบคุมงานการก่อสร้างศาลาคายเช็คชน ปี 2517 เป็นช่วงเวลาที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ซึ่งก่อตั้งโดยกลุ่มคนจีนโพ้นทะเล อยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลหัวเฉียวแห่งใหม่ ริมถนนบำรุงเมือง ย่านการค้าเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของคนจีนในสมัยนั้น คุณกอบชัยถูกชักชวนให้เข้าร่วมเป็นคณะอนุกรรมการควบคุมงานการก่อสร้าง ทั้งที่ตัวอาคารของโรงพยาบาลก่อสร้างไปแล้วถึง 7 ชั้น จากทั้งหมด 22 ชั้น เป็นก้าวแรกของลูกชายคนที่2ของตระกูลซอโสธิกุลที่ย่างเท้าสู่การบำเพ็ญประโยชน์ด้วยความเต็มอกเต็มใจ ต่างจากครั้งก่อสร้างศาลาไคเช็คชนเมื่อ 10 ปีก่อน แม้จะรู้มาบ้างทั้งคุณอุเทน เตชะไพบูลย์ประธานมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง และคุณวิชัย ซอโสธิกุลผู้เป็นพ่อของคุณกอบชัยนั้นรู้จักมักคุ้นกันมาก่อน เช่นเดียวกับคุณกอบชัยที่เคยพบปะกับเจ้าสัวใหญ่อย่างเช่นนายอุเทนมาบ้างเช่นกัน แต่ก็เหมือนผู้ใหญ่กับเด็กที่มีโอกาสพูดคุยกันเพียงแค่ผิวเผิน สิ่งที่คุณกอบชัยนึกถึงก็คือ คงเป็นเพราะป่อเต็กตึ๊งเห็นว่าท่านเองมีประสบการณ์ในธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมามากพอสมควร และน่าจะนำประสบการณ์มาช่วยดูแลการก่อสร้างโรงพยาบาลหัวเฉียว ซึ่งอยู่ในสังกัดของป่อเต็กตึ๊งได้อย่างทั่วถึง ผมตอบรับไป เพราะเห็นว่างานในมือเริ่มอยู่ตัว โครงการใหญ่ๆ ทั้งสยามสแควร์ และหมู่บ้านมิตรภาพก็ผ่านพ้นไปแล้ว มีแต่งานรับสร้างบ้านซึ่งเป็นธุรกิจใหม่ของซีคอนเท่านั้น การตัดสินใจครั้งนี้ยังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของงานการกุศล งานที่ไม่มีวันหยุดในห้วงเวลาต่อมา หลังจากเป็นอนุกรรมการควบคุมการก่อสร้างอยู่ระยะหนึ่ง ป่อเต็กตึ๊งส่งเทียบมาเชื้อเชิญอีกครั้ง ราวกับรู้ว่าคุณกอบชัยฝังรากลึกไปกับงานการกุศลจนถอนตัวไม่ขึ้นเสียแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าคุณกอบชัยตอบรับข้อเสนอนี้ด้วยความเต็มใจยิ่ง ครั้งนี้นายใหญ่ซีคอนถูกชักชวนให้เป็นถึงกรรมการของป่อเต็กตึ๊ง มูลนิธิการกุศลเอกชนที่ใหญ่โตที่สุดของประเทศ ผมมารู้ภายหลังช่วงงานศพของคุณพ่อ คุณอุเทนท่านมาด้วย และพอพูดคุยกันก็เลยอยากให้ไปช่วยงาน บทบาทแรกของคุณกอบชัยในป่อเต็กตึ๊ง ถือว่ารวดเร็วกว่ากรรมการคนอื่นๆ เพียงย่างเท้าเข้าไป ตำแหน่งแรกที่ได้รับก็คือ รองเลขาธิการมูลนิธิ เปรียบไปก็เหมือนช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้เพื่อรอวันเติบใหญ่ เพราะโดยเนื้อแท้รองเลขาธิการไม่ต่างจากผู้ช่วยแม่บ้านที่ต้องดูแลการดำเนินงานทั้งหมด คุณกอบชัยนั่งอยู่ในตำแหน่งนี้นานถึง 7 ปี กระทั่งคุณวัย วัยวัฒนากุล เลขาธิการมูลนิธิขอลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ด้วยเหตุผลทางด้านสุขภาพ คุณกอบชัย ซึ่งช่วยงานนี้มานานถูกโปรโมทขึ้นสู่เก้าอี้ใหญ่ เลขาธิการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ทั้งที่รู้ว่าป่อเต็กตึ๊งเป็นมูลนิธิใหญ่มีขอบข่ายงานกว้างขวาง ไม่ว่าเกิดแก่เจ็บตายป่อเต็กตึ๊งต้องเข้าไปเกี่ยวทุกเรื่อง แต่คุณกอบชัยก็เต็มใจรับตำแหน่งแม่บ้านใหญ่ สามารถติดตาม EP ต่อไปได้ทุกวันศุกร์ เวลา 9 นาฬิกา
ซีคอน 6 ทศวรรษแห่งการสร้างความสุขจะไม่หยุดแค่วันนี้